สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม FairytailForcesunite ก็อย่างที่ทุกคนรู้แล้วนะว่าเกมแนวนี้เกมแนว Turn Based มันจะมีการจัดแผนใช่ไหม แล้วก็แต่ละแผนเนี่ยมันก็จะมีการชนะทาง แผนนี้ชนะแผนนี้แล้วก็อีกแผนหนึ่งก็ชนะอีกแผนหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับ วนกันไป ก็ให้เพื่อนๆดูกันได้ครับ นี่ครับเห็นไหม แล้วถ้าถามว่าแผนนี้มันเพิ่มอะไร ผมอ่านออกไหม <laughs> ไม่ครับไม่เลยไม่รู้เรื่องเลย อ่านอะไรก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เลยว่าอันเนี้ยมันเพิ่มอะไรบ้าง แผนไหน มันเพิ่มโจมตีอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้เลยครับ <laughs> แต่ผมก็จะมาหาข้อมูลคร่าวๆในเซิร์ฟจีนนะฮะ ว่าเนี่ย ก็มันก็จะดูง่ายๆนะว่า อันเนี้ยข้างบนนะครับ จะเป็นแผนที่เราชนะทางแผนนี้ข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นแผนที่เราแพ้นะ แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากหรอกครับ แต่มันก็ส่งผลนะ <laughs> คือไม่งงเนาะคือเนี่ยครับมันจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหม เอาง่ายๆก็คือถ้าเราจัดแผนที่ชนะทางกับอีกแผนนึงอ่ะ มันก็จะเพิ่มโอกาสการชนะของเราครับ แต่ถ้าพลังของฝ่ายตรงข้ามเขาเยอะกว่าเราอ่ะ อันนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แล้วก็ผมก็จะแนะนำเลยนะ ก็คืออัพมันทุกแผนเลยครับ ใช่ครับฟังไม่ผิดหรอกครับ อัพทุกแผนเลย คือเราจะได้สวิตช์อ่ะ เราจะได้สับเปลี่ยน ว่าแผนนี้มันชนะแผนไหนเงี้ยเนาะ ก็อัพไปสักเวล2เวล3ก็ได้ครับ แผนหนึ่งมันใช้ประมาณ400,000ใช่ไหม ก็อัพสักแผนหนึ่งเวลหนึ่งครับเงี้ยแล้วก็อันไหนแผนไหนเราใช้บ่อยๆ หรือว่าเราชอบแผนไหนก็ อัพเกินมาสัก2เวลอย่างงี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับ อันนี้ผมก็จะลงดันนี้นะ มันก็จะเป็นแผนนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยมันก็ไม่บอกว่าเป็นแผนอะไรก็ให้เราเข้าไปดูได้ครับ เพราะแผนเนี้ยมัน คืออันไหนนี่ครับ นี่นะมันเป็นรูปมืออันนี้เนาะ ก็ดูครับว่ามันแพ้เห็นไหมครับ มันจะเป็นแพ้เห็นไหม แพ้ 6% ก็คือแพ้แผนเนี้ย เป็นลูกศรขึ้นอันเนี้ยนั่นแหละมันก็น่าจะเป็นแผนเร็วเนาะอันเนี้ยให้เราใช้แผนนี้ไปเลยครับ คือชนะทางแผนนั้น 6% มันก็จะเพิ่มโอกาสชนะของเราครับ แค่นั้นเองครับ ง่ายๆวิธีการดู ก็ถ้าเราอัพเลเวลแผนขึ้นเรื่อยๆ พวกเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นตามเลเวลแผนไปเลยนะครับ ก็ทำให้เราโอกาสชนะอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มมากขึ้น ก็วิธีเข้าไปอัพแผนหรืออะไรเข้าไปที่ตรงนี้นะครับถุงมือสีดำข้างบน ของเซิร์ฟไทยนี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่ของเซิร์ฟจีนเข้าอันนี้ครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า เซิร์ฟไทยมันจะมีแบบนี้หรือเปล่าหรือยังไงนะ คือตรงตามของเซิร์ฟจีนหรือเปล่าก็คือผมลองกดหาอันอื่นดูแล้วอ่ะมันไม่มีครับนอกจากเข้าด้วยวิธีนี้อ่ะ เนาะ มันก็เป็นธรรมดาเนาะของเกมแนวเนี่ยครับที่จะมีการ จัดแผน นี่ก็จะเป็นข้อมูลพื้นฐานทั้งหมดครับ ที่ผมหามาให้ในวันนี้ครับถ้าเข้าเซิร์ฟไทยมันมีเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับแล้วก็วันนี้ก็ต้อง ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าไม่มีเลย ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ